สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมนต์พระเวทนะคะ ดิฉันตูนิชการผู้ดำเนินรายการค่ะ พบกับรายการมนต์พระเวทนะคะ ในการนำเสนอศาสตร์เรื่องราวแห่งความเชื่อและความศรัทธา ภายใต้สโลแกนที่ว่ามีศรัทธาบารมีปาฏิหาริย์เกิดค่ะ สำหรับในค่ำคืนนี้นะคะ เราก็จะมีเรื่องราวมานำเสนอ ศาสตร์มโนรานะคะ เป็นศาสตร์ทางใต้นะคะ
ครับก็เป็นเรื่องของเขาเรียกจิตวิญญาณของชาวปากใต้นะครับ
ค่ะ
หรือลูกหลานที่มีเชื้อสายของทางมโนรานะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งในการที่ผมกับคุณตูนได้เดินทางไปเนี่ยผมเองก็ยังตอนแรกก็ยังคิดว่าเป็นแค่เรื่องของเขาเรียกการเล่นการแสดงพื้นบ้านพื้นเมือง
ไหวตากลับมาแต่หน้าคอยมาดีใจ พ่อจนแจ้งฉันกาแกงไหวท่าพอลงมาในหน้าคอยหน้าดีใจ สีสองหน่อยน้อย พ่อเรานี่ว่าปากกลองติดโก้ได้หน่อย
โอ้นี่เราอยู่กลางเลยน้อยเนาะ
ทำปลาต้องทำให้เรียบร้อย
แต่พอได้เข้าไปสัมผัสในเชิงลึกแล้วเนี่ยซึ่งเราอยู่กัน3 วัน
3 คืน 4 วันค่ะคุณเอ๋
3 คืน 4 วัน
ค่ะ
ที่เรา เขาเรียกโนราลงคูในพื้นที่วัดวิหารสูง
ใช่ค่ะสำหรับโนราลงครูนะคะเป็นพิธีที่ใหญ่มากนะคะ
ครับ
แล้วก็ในการแสดงเนี่ยคือ มีการแสดงเนี่ยคือทั้งวันนะคะ
ครับ
ยันถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของวิถีชีวิตของชาวปากใต้โดยขนานแท้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมชาวปากใต้เนี่ยถึงได้มีความรักสามัคคีกัน ในเรื่องของบรรพบุรุษครอบครัวสถาบันครอบครัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นศาสตร์แห่งความเชื่อและความศรัทธาที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนนะครับแล้วก็น้อยคนเชื่อได้เลยนะครับว่าโดยเฉพาะคนภาคกลางหรือภาคไหนๆนะครับจะเห็นเอกลักษณ์ที่เป็นเขาเรียกอะไรโดยสายเลือดของเชื้อสายโนรา
ค่ะ
หรือมโนรา
ค่ะ
เกิดขึ้นในพื้นที่ปากใต้หรือพื้นที่ด้ามขวานของประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่งเราไปคุกคีแล้วก็ทำสกู๊ปเกี่ยวกับเรื่อง โรงครูมโนรานะครับ
ค่ะ
ซึ่งโรงครูเนี่ยเขาเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับคุณตูน
เป็นการไหว้นะคะบรรพบุรุษนะคะแล้วก็ไหว้ครูบาอาจารย์ทางศาสตร์โนราด้วยนะคะ
ฮะ ฮะก็ถือว่าเป็นการไหว้ครูถ้าเปรียบเปรยเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกอะไรทางภาคกลางก็จะมีไหว้ครูก็คือมีครอบเศียรบรมครูปู่ฤาษีอะไรประมาณอย่างนี้ซึ่งผมเคยถามน้องอาร์มสิทธิ์อุทโยซึ่งเขาก็เป็นลูกหลานของมโนรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาก็ได้ให้คำตอบ และในวันนี้เราจะได้มารู้กันว่าครูหมอมโนราและครูหมอตายาย
ค่ะ ค่ะ
ของเชื้อสายมโนราเนี่ยเขามีที่มาที่ไปอย่างไรและมีเรื่องราวสลับซับซ้อนลี้ลับอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงวัตถุมงคลของสายโนราหรือสายเขาอ้อเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับเดี๋ยวนะครับคืนนี้เราจะให้ไปฟังบทสัมภาษณ์ของน้องอาร์มสิทธิ์อุทโยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้นั่งอยู่บริเวณของที่ตั้งโรงครูมโนรา
ครับ
ที่จะจัดงานไหว้ครูมโนราที่วัดวิหารสูง
ครับ
หรือว่าวัดของพระครูวัชระวิหารคุณหรืออาจารย์อุทัยอุตโย
ครับ
จังหวัดพัทลุงครับผม
เขามีงานอะไรครับอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นงานประจำปี
เขามีงานอะไรครับอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นงานประจำปี ไหว้ครูมโนราโรงครูหรือไหว้ครูตาปราณบุญ
แล้วน้องอาร์มไปเกี่ยวอะไรหรือพ่อท่านอุทัยอุทโยไปเกี่ยวอะไรกับโนราหรือมโนราครับ
คือ มโนรานี้ต้องใช้คำว่า ครูหมอ พ่อแม่ตายาย
อืม
ของมโนรา
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจารย์อุทัยก็เป็นส่วนหนึ่งตรงที่ว่าบรรพบุรุษหรือว่า พ่อแม่ของพระอาจารย์เป็นเชื้อสายของมโนรา
อืม
แล้วก็ เป็นเชื้อสายของครูหมอมโนราอย่างตาปราณบุญคือพูดง่ายๆว่าภาษาปากใต้ก็คือนับถือครูหมอครับ
นับถือครูหมอ
นับถือครูหมอพ่อแม่ตายายครับผม
อืมแล้วถ้าเกิดจะพูดให้ลงกระทับไปอีกนิดนึงก่อนที่เราจะเข้าในเรื่องของพฤติกรรมของพิธีไหว้ครูโนรานะฮะ
ครับ
คำว่าโนราเนี่ยคืออะไรหรือมโนราเนี่ยใช่คำเดียวกันไหม
มโนรากับโนราใช้คำเดียวกันไหม
อืม
เป็นคำคำเดียวกันครับแต่ว่า คำว่าโนราคือภาษาปากใต้ครับภาษาพูดปากใต้คือโนราพูดง่ายๆครับ
อืม
พูดแค่สั้นๆว่าโนราโนราก็คือคนเขาก็จะฟังรู้เรื่องแล้วว่าเป็นคำคำเดียวกันคือมโนรากับโนราเหมือนกันครับผม
เหมือนกัน
ครับ
แล้วถ้าเกิดเราจะให้ความรู้แก่คนเมืองภาคกลาง
ครับผม
ใช่เป็นศิลปะพื้นบ้านของภาคใต้หรือมีที่มาลึกซึ้งมากกว่านั้นป่ะ
โนรานี้ มันก็เป็นศิลปะของปากใต้พี่แต่ว่า
อืม
เหมือนภาคกลางมันก็มีเกี่ยวเรื่องกับ เรื่องพระสุทนมโนราใช่ไหม
ใช่
ถ้าภาคกลางเป็นพระสุทนมโนราแต่ว่าตัวนั้นมันเป็นตัวในวรรณคดี
ครับ
แต่ว่าภาคใต้บ้านเรามันมีที่มาลึกซึ้งมันมีที่มาจาก ของจริงเรื่องจริงที่เอามาเล่นเอามาเล่ากัน
อืม
ครับผม
ใช่แบบเดียวกับลิเกไหมถ้าเกิดเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะ
แบบเดียวลิเกไหมคือโนรามันจะมีสองอย่างนะพี่
อ่ะ
ภาคใต้บ้านเรา ตัวหนึ่งมันจะเหมือนลิเกก็คือโนราการแสดง
โนราการแสดง
โนราการแสดงก็คือรำขับว่ากลอนว่าบท
ไม่ได้ บาไม่นิวดวนเพลทไรตัวเดียว
ไอ้กุยหลังตีเตี้ยพิษเตี้ยตู้อย่าตอนเตี้ยก็เองลูกแหลมรักไว้ไง
โอ้โหใจต้องมาหาแล้วจะดีบอกให้อนาคตนะคาเฟ่นะคะนี่บอกว่าอูยักษ์แล้วกูบอกให้
อ่า
นั่นคือลิเก มโนราการแสดงเพื่อความสนุกเพื่อความ
บันเทิง
บันเทิงครับผมแต่ว่าแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งอย่างที่เราเห็นที่วัดวิหารสูงที่มีสร้างโรงประจำพิธีขึ้นมามีพิธีกรรมต่างๆนี่ก็เรียกว่ามโนราพิธีกรรม
อืม อ่า มโนราพิธีกรรม
พิธีกรรม
ก็ถือว่าเป็นโนราโบราณ
เรารำสรรเสริญพ่อแม่ตายายบรรพบุรุษครูหมอโนรา
เพื่ออะไรแบบเดียวกับไหว้ครู พ่อแก่หรือแบบเดียวกับไหว้ครูของที่วัดอื่นๆทำไหม
ใช่ใช่ครับแต่นี่มันเป็นศิลป์ทางใต้
อ๋อเป็นศิลปะทางภาคใต้
ครับครับผม
อืม
ระวังลูกเมีย
<laughs> แล้วทีนี้การไหว้ครูโนราเนี่ยเขาเชื่อกันในด้านไหนอะไรยังไงฮะ
ปากใต้บ้านเราก็เชื่อกันด้าน เรามารำสรรเสริญพ่อแม่ตายาย
ครับ
สรรเสริญครูหมอ
อ่า
ส่วนครูหมอกับพ่อแม่ตายายคนละอย่างกันนะ
ครูหมอกับพ่อแม่ตายายแยกกันให้ออกว่าคนละอย่างกัน
คำว่าครูหมอกับพ่อแม่ตายายคนละอย่างกัน
อ่า
คำว่าครูหมอก็คืออย่างเนี่ยตาพลานบุญแม่ศรีมาลาพ่อขุนศรัทธาพญาสายควาควาด
อ่า
แม่แขนอ่อนอะไรแบบนี้ที่เป็นสนมอยู่ ในวังที่เป็นเรื่องราวของต้นกำเนิดมโนรามานั่นคือส่วนครูหมอ
ครับ ครับ
แต่ว่าส่วนของบรรพบุรุษตายายที่เราเรียกก็คือบรรพบุรุษของพวกเราพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดของผมของพระอาจารย์แบบเนี้ย
อ๋อ
ที่เขานับถือ ครูหมอมาก่อนหน้าจากพวกเรา
ครับ
จะมาถึงพวกเรา
ตัวควายก็ลูกแก้วแจวแจวลูกรองแล้วเรียกหา
ลาและตรวจควายว่าตรวจควายของโลกเกลเจลเจลลูกโลลูกโลเลยเรียก
แรงก็ลูกแก้วแจวแจวลูกการราคานา
ลาและตาแกว่าตาแกของโลกแก้วเจลเจลลูกกาลูกการาตา
ได้จะลงให้พอมาลงองได้จะมาให้เล่นมา
ลาและจะลงองได้จะลงให้แรงลงแล้วองได้จะมาให้แรงมา
มาแล้วอย่าปล่อยไปมาแล้วอย่าปล่อยไปนิ่งใจก้าวในรางปลากายา
ลาและมาแล้วมาแล้วถึงเธออย่าได้ผลเลยถึงใจก็ได้ยางในรางปลากายา
ตัวติดไม่เลยเดินนำหน้าติดไม่เลยเดินนำหน้าตัวใจนรงดีลาเดินตามหลัง
ลาละติดไม่ตัวติดไม่เดินตามหน้าเฉยนรกเลลาเลลาเดินตาม
หลังร้องคงมันปีกับน้องกาทองดายา รอยพันชา
ลาละจ้องโอว่าจ้องโอปีน้องกาตองกายา กายาโลตา ชา
ติดไม่นำหน้าใจนรงตามหลังให้พระตังและพระเทือนตั้งรางประกายา
ลาละตาตาว่าตา
ว่า ว่า
ลาละจับตรงมาละจับตรงตาที่ใจไป กายาสตางสตางวันวัน
มาเธอประโยชน์นิดลงให้กลุ่มจิตแล้วกลุ่มใจ
ลาลมาเต ลามาเตจอดรานิลงให้กลุ่มจิตกลุ่มจิตกลุ่มเจ
มาแล้วพอเอ้ยอย่าได้ผลไฟไกลเก้าที่ในรางประกายา
ลาลมาเร็วมาเร็วถึงเลยอย่าได้ผลไฟไกลก้าวในรางประกายา
จับลงข้าตีว่างติวริวริวข้าจับตีว่างตา
ลาลจับลงว่าจับลงตีว่างริวริวริวก็จับ
น้อยน้อยอย่าทำอยู่น้อยน้อยพี่ตายโอ้มันจะพลอยเอาแล้วนะ
ลาเลยาทำวายาทำอยู่น้อยน้อยที่ตายโอ้คือพลอยพอแล้วนะ
ตัวติดไม้ของลูกเอ้ยจำเชยเชิญมาเตือนพอ มา
ลาละติดไม้จะติดไม้ของลูกเอ้ยจำเชยเชิญมาเชิญมาเตือนพอ
ตัวต้มก็เป็นคนดีตัวนุ่มก็เป็นคนดีพอไม่อ้อนทำดี
พาลาและถูกโกงถูกโกงบอกเลยบอกเป็นคนดีบอกไม่เอาทำดีทำดีลาตา
ไม่มาขอลูกให้นังหน้ามาขอในนังหน้าดงไม่มาชา
ใช้ลางลางลาและมาขอ
ครับ
แต่ว่าส่วนของบรรพบุรุษตายายที่เราเรียกก็คือบรรพบุรุษของพวกเราพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดของผมของพระอาจารย์แบบเนี้ย
อ๋อ
ที่เขานับถือ ครูหมอมาก่อนหน้าจากพวกเรา จะมาถึงพวกเรา
ครับ
เราก็เอามาสรรเสริญได้เหมือนกันก็เลยต้องเอามารวมกันที่เหมือนในกระดาษที่อย่าง พ่อครูแซมอาจารย์แซมเขา เอ่ยเวลาจะกาดโรงกาดครัวครับ
โอ้ รายชื่อค่อนข้างจะเยอะพอสมควร
ครับครับก็คือ มีนับถือมานานแล้วครับตั้งแต่บรรพบุรุษเก่าๆแล้วก็ทยอยมาทยอยมาทยอยมาพอตอนเสียก็ต้องใส่รายชื่อเข้าไปในนั้น
ครับถ้าเกิดพูดถึงทางครู โนราหรือครูมโนราเนี่ย
ครับ
ยอดพีระมิดแน่นอนต้องมีองค์ปฐม
ครับผม
ส่วนใหญ่ท่านเป็นคือใครครับ
ก็จะเรียกว่าครูต้น
ครูต้น
ครูต้นที่ต้นกำเนิดจริงๆของมโนราก็จะเป็นพ่อขุนศรัทธา
พ่อขุนศรัทธา
ครับผม เป็นผู้ที่ถ่ายทอดท่ารำแต่ว่าความเป็นจริงที่มาของเขา ถ้าตามคำกล่าวที่ เล่าต่อกันมานะ
ครับ
จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ พระยาสายกวาควาดเป็นเจ้าเมือง
เจ้าเมืองพัทลุงนะฮะ
เป็นเจ้าเมืองของ พัทลุงแต่ก่อนแต่ว่าสมัยตั้งเมืองที่บางแก้ว
อ๋อบางแก้วนี่คือที่ไหน
บางแก้วก็คือเมืองเก่าที่บางแก้วจะอยู่ที่ตรงที่วัดเขียนบางแก้วตอนนี้
วัดเขียนบางแก้ว
วัดเขียนบางแก้ว
อยู่ในพื้นที่
อยู่ในพื้นที่ของ
ผู้ใดมี เกี่ยวกับยันพี่ใจสมบัติไว้เนี่ยเกี่ยวกับแม่อดแม่อยากในบ้านจะป้องกันบ้านเรือนกันพูดผีปีศาจได้ บอกตรงๆถือว่าเกี่ยวกับเรื่องโภคทรัพย์การปกครองมหาอำนาจถือว่าครบที่สุด
ริมิตปุญญาติการาตตาปันตรายนิวารณสมาตาสภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อำเภอเขาใจสน
อำเภอเขาชัยสนก็อยู่ในเขต
อยู่ในเขตพัทลุงครับเพราะว่าเมืองพัทลุงมันมีสถานที่ตั้งเมืองมา12ที่
พัทลุง ครับ
ครับผมในพัทลุงส่วนบางแก้วก็น่าจะเป็นที่ลำดับที่ประมาณ7ที่8
ก็อยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา
บางแก้วนี
ถึงไหม้
ก็ใช่
ใช่ใช่ไหม
ประมาณยุคกรุงศรีครับ
ตอนนั้นเท่ากับว่าเป็นพื้นที่ในองค์ปฐมของ บรรพบุรุษของโนราเลยนะ
ครับจะมีพญาไถ่ควาควาดเป็นเจ้าเมือง
อันนั้นเป็นตำนานสมัย
เป็นตำนานที่เล่าต่อสู่ลูกสู่หลานมา
โบราณ ครับครับ
กินดอกบัวเข้าไปท้องเสร็จแล้วทีนี้มาเรียนพญาไถ่กวากวาด แล้วบอกว่าท่านกินดอกบัวแล้วท้องแกบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่กินดอกบัวแล้วท้อง
อ่า
คือความคิดน่าจะ แบบได้กับสนมมาได้กับ คนในวังอะครับ
ครับครับ
เสร็จแล้วก็จับท่านลอยแพออกไป
ลอยแพออกไป
ครับ
คือลอยออกจากวังไปเลยใช่ไหม
ลอยออกจากวังไปถ้าตามตำนานเล่าลอยออกจากวังไปแล้วก็
อ่า
ขณะที่อยู่ในแพท่านได้ฝันว่า มีเทวดามาบอกท่ารำให้12ท่า
ท่ารำ52ท่าเป็นท่าเบื้องต้นของโนรา
อ่า ก็คือ12บท12ท่าของมโนรา
ครับครับอืม
มาสอนให้12ท่าเสร็จแล้วก็ แพลอยออกไป ไปติดเกาะสีกระชัง
อ่า
ที่ตามในบทมโนราครับ
อ่าอ่า
ไปติดเกาะสีกระชังแล้วก็ ตอนนั้นก็ใส่สนมไปพวกแม่เมาคลื่นแม่แขนอ่อน อะไรเนี่ยครับที่ในบทโดราที่เป็นครูหมอ
อ่าอ่า
สนมที่ไปกับท่านนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วติดเกาะสีกระชังก็ได้คลอดลูกออกมาเป็นพ่อขุนศรัทธา
พ่อขุนจันทา
อ่า
อืมพ่อขุนจันทานี่ใช่โทษนะฮะคือไม่ด้วยความที่ไม่รู้เลยเนี่ยใช่ ร่างที่แฝงประทับในน้องอาร์มอะ
ไม่ใช่ครับ
แล้วท่านที่แฝงร่างประทับในน้องอาร์มนี่คือ
อันนั้นเป็น พ่อแม่ตายายครับเป็น
พ่อแม่
บรรพบุรุษของพวกเราไม่ใช่ครูหมอ
อ๋อ อ๋อเป็นบรรพบุรุษของทางฝ่ายของ
อ่า อ่าครับ
น้องอาร์มของพระท่านอุทัยอุทโย
ครับครับ ครับครับผม
ท่านก็มีสายของโนราเก่าแก่มาโบราณใช่ไหม
ครับครับ ครับผมคือเป็นโนราเก่าอะครับ
ท่านมีนามว่าอะไร มีนามว่าอะไร
ท่านชื่อตามภาษาก็แต่ก่อนแกเป็นกำนัน
กำนัน
เขาจะเรียกขุนนา
ขุนนาง
ครับกำนันแต่ก่อนก็เขาจะใช้นามขึ้นว่าขุนใช่ไหม
อ่า
ครับ ส่วนถ้าเป็นบรรพบุรุษของอาจารย์เขาก็เรียกว่าพ่อตาขุนนา
พ่อตาขุนนาง
นา
อ่า
เอาพ่อตาขุนนา
ครับครับผม
อ๋อชื่อของท่านชื่อนามของท่านคือพ่อตาขุนนาใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับ
อ๋อเป็นที่นับถือ
ครับคือเป็นบรรพบุรุษของพวกผมของอาจารย์นะครับ
ครับ
ก็ในสายตระกูลกันก็นับถือครับ
อ๋อ
จะเด็กลุงมา
ลาละจาโน จาดันจะนอนก็บอกอยู่ไม่ได้ทำให้ยาย จะแดงกะโล มา
และนาเราไม่จะได้เหลือในกันมาจึงเทวดาทั้งบอก ดีนา ดี
ลาละจาเมือง นักเรียนจะต้องเรียนลูกมาเทวาสักทิ สักทิติอา ดี
ขออย่าได้รวนขออย่าได้ดีจึงเทวดาทัก
ใบปลูอ่ะ
ติดตา
อ๋อแล้วแมวไป
ลาไม่ยาลวนมายาลวนยาลวนยานี่เทวดาสักทิสักทิติตา
ต้องเรื่องแล้วมากันให้หมดสิ้นจึงเทวดาทักติดติดโอนดี
ลาและจงเมืองว่ารุ่งเรืองกันมาพ้นเทวดาสักทิสักทิติโอนดี
ตั้งเดินเรื่องมาในวันนี้เทวดาทักติดติดอาชีพรุ่งเรืองก็ไม่ให้ไปเทวดาทักติดว่าจิตตายาวแก้มแดงบ่แก้มดำเทวดาทักติดว่าจิต
ลาเวลา วานาคาการติไทยบ่ดังแดงองค์ทรงยาน ทรงยานแต่
ว่า
มา
พร้อมมาพร้อมแล้วพร้อมไปแล้วทั้งสิ้นเทวดา
ลาและองค์พรหมว่าองค์พรหมองค์พรหมองค์พรหมไปแล้วสักทิสักทิเทวาดา
มาแล้วถึงแล้วจะได้พ้นไปแล้วถึงไปบนบานยาตาลา
ลาและมาแล้วมาแล้วมาแล้วถึงไปถึง
ไปบนบาน
บานยาซา
มาแล้วแล้วขออย่าได้พ้นไปแล้วขึ้นไปบนเวีย
มาได้น้ำตาลมาแต่ว่าจะเป็น
แล้วทีนี้เห็นด้วยบารมีของพระตาขุนนาเนี่ยมีผู้คนในละแวกนี้ก็นับถือกันเยอะอยู่พอสมควร
ครับครับก็คือในลูกหลานท่านจะ เก่งด้านเป็นหมอรักษากระดูกอะไรแบบนี้ครับเขาจะมารักษากระดูกครับผม
รักษากระดูก เป็นหมอทางอาคม
ปีละครั้งแกจะมาปีละครั้งเวลามีงานไหว้ครูลงครูแกก็ มาอยู่ที่นี่มาประทับทรงแล้วก็ลูกหลานก็มารักษามาขอพรบ้างมา กราบไหว้รักษากระดูกส่วนใหญ่ก็จะรักษากระดูกให้
ว่าไป ตั้งไว้ข้างกายข้างกายและข้าง
และตากวยโอยหรือว่าใบที่ละวัดรีลูกกระแตงไว้นา
ลาไว้กวยโอยว่ากวยโอยตั้งใบที่พร้อมตั้งบัตรีลูกแม่ไว้นา
บอกหนักแดงหรือว่าเราเต้าชุ่มโคเต้าเรามันมาอยู่นา และถ้าเจียนหรือว่าปานทองและลูกเอามารับรองกระดาษดูและตัวนา
ลาไว้เกียร์หนึ่งว่าเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งมาโตเอามารับรองรับรองอยู่ตัว
ลูกก็เจียนมา
ลูกเกียร์เราเกียร์ตูเกียร์ตูก็ไป
แต่ถ้าจะมากับน้ำไม่สู้และลูกใจออกเจียงลูกก็เบย
ลาไว้เกียร์มาว่าเกียร์มา
บ้ามาแล้ว
ตู้
ไม่แต่ตั้นมาได้เอว
พอจำ
ได้เอวไปเอาได้เอวเดี๋ยว
ถ้าว่าสิ่งใดไม่เคย ยกเครื่องบูชาถวาย วายุจาเจ้าเอ้ยด้วยพุทธา ยกเครื่องบูชาถวายเจ้าเอ้ยละเจ้าเอ้ยด้วยธรรมาเจ้า บูชา
โอ้ยเกี่ยวแบบ กลางร่างกายลงวิ่งเลยกันที่กลางร่าง
จากธรรมังรักกัน โย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิตวะ